ตามข่าวสารกันต่อนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากนะครับก็ถือว่าสะดุ้งนะครับโดนไล่ออกนะครับ ฉะนั้นขอเอริกเทนฮากช็อกครับโดนเด้งครับออกแถลงจี้ห้างยาเลเวอร์ไม่ไว้ใจในตัวเขาเลยนะครับ เอริกเทนฮากครับช็อกกับการตัดสินใจของสโมสรไบเออร์เลเวอร์เซนนะที่ไล่เขาออกแล้วครับหลังทีม โอ้โหแบบไม่ไม่ไม่ work เลยนะครับการทำของเอริกเทนฮากนะครับทำทีมเปิดฤดูกาลไปเพียงแค่สามเกมโดนออกแถลงการแจกซองขาวนะครับโดนไล่ออกเมื่อวานเนี่ยครับแล้วก็ล่าสุดครับทางเทนฮากเองครับเสียใจนะครับแล้วอีกอย่างกล่าวหาสโมสรเลเวอร์ว่าไม่ไว้วางใจในตัวเขาเลยนะครับ เฟอร์นันโดคาโรนะครับประธานบริหารของสโมสรเลเวอร์กล่าวว่าการปลดเอริกเทนฮากเป็นเรื่องจำเป็นขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าการแยกทางกับเอริกเทนฮากตั้งแต่เนิ่นๆนั้นเจ็บปวดมากๆนะครับบอกว่าอารมณ์เหมือนโอ้โหแยกทางกันเร็วเกินไปมากๆครับเทนฮากได้ออกแถลงการของตัวเองบ้างครับผ่านเอเจนซี่นะครับ เอส อี จี นะครับโดยแสดงจุดยืนของเทนฮากเขาก็แสดงชัดเจนแหละเขาบอกว่า เอ่อการตัดสินใจของฝ่ายบริหารของสโมสรไบเออร์เลเวอร์เซนเมื่อเช้านี้ที่ให้พักงานผมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งการจากไปของโค้ชหลังจากลงเล่นในลีกเนี่ยได้เพียงแค่สองนัดถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฤดูร้อนนี้นักเตะคนสำคัญหลายคนที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตได้ออกจากทีมการสร้างทีมใหม่ที่เหนียวแน่นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความไว้วางใจ โค้ชคนใหม่สมควรได้รับพื้นที่ในการนำวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยไปใช้กับทีมกำหนดมาตรฐานปรับแต่งทีมและสร้างผลงานให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเขา ผมเริ่มต้นงานนี้ด้วยความเชื่อมั่นและพลังอย่างเต็มที่แต่น่าเสียดายที่ฝ่ายบริหารไม่เต็มใจที่จะให้เวลาและความไว้วางใจที่ผมต้องการซึ่งผมรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เคยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกันตลอดอาชีพของการทำงานของผมทุกฤดูกาลที่ผมสามารถทำงานจนจบในฐานะโค้ชได้นำมาซึ่งความสำเร็จ สโมสรที่ไว้วางใจในตัวผมได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณสำหรับแฟนบอลไบเออร์เลเวอร์เซนสำหรับความอบอุ่นและความมุ่งมั่นของพวกเขาและผมขออวยพรให้ทีมและทีมงานประสบความสำเร็จในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแถลงการของเอริกเทนฮากครับจี้ไปที่ห้างยาเลเวอร์ว่าไม่ไว้วางใจในตัวเขานะครับช็อกมากๆครับโดนปลดเร็วซะเหลือเกินนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะ โดนเด้งซะแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่ารอดูหลังจากนี้สำหรับสถานการณ์ของห้างยา มีการเปิดเผยว่าแมนยูครับขาดทุนถึงเก้าสิบสองล้านนะครับดีลฮอยลุนกับแอนโทนีเดอะหมุนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขาดทุนมหาศาลไปถึงเก้าสิบสองล้านปอนด์นะครับหลังจากปล่อยตัวฮอยลุนแล้วก็แอนโทนีออกจากทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย รูเบนอโมริมกุนซือแมนยูครับได้ใส่ชื่อแอนโทนีไว้ใน list แข้งส่วนเกินในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็หลังจากที่แอนโทนีเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเรอัลเบติสเมื่อฤดูกาลที่แล้วผลงานดี ย้อนความครับแมนยูเนี่ยทุ่มเงินกว่า แปดสิบสอง ล้านปอนด์ครับไปเอาแอนโทนีเดอะหมุนเอลเบรเบตมาจากอาแจกในปี สองพันยี่สิบสอง นำโดยเอริกเทนฮากที่อยากได้ตอนนั้นนะครับลูกรักโดยหวังว่าเขาจะโชว์ Extreme Dance ระเบิดฟอร์ม Dance นะครับแต่เขากลับกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ล้มเหลวในการย้ายทีมมาอยู่กับแมนยูนะถือว่าเป็นการย้ายทีมครั้งใหญ่ที่สุดในบริษัทพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ มาตอนนั้นถือว่าสะเทือนอะมาแพงมากๆเดอะหมุนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาติที่ค่าตัวแพงที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับแต่กลับทำประตูได้เพียง ห้า ลูกในพรีเมียร์ลีกก่อนจะย้ายไปอยู่เรอัลเบติสสโมสรที่ช่วยให้เขาฟื้นร่องฟื้นรอย นะให้กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์พร้อม add-on อีก สาม ล้านปอนด์ ขณะที่ฮอยลุนครับแม้ไม่ได้อยู่ในรายชื่อแข้งซากหักปรักพังของอโมริมแต่แมนยูต้องการขายเขาหลังจากเซ็นสัญญาเบนจามินเซสโก้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ หัวหอกทีมชาติเดนมาร์กอย่างฮอยลุนเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะที่จะอยู่แมนยูต่อแล้วก็จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของตัวเองในทีมแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพการแข่งของเขากับแมนยูมันจบลงไปแล้วครับหลังจากถูกตัดชื่อออกจากทีมของอโมริมในวันแข่งขันหลายครั้ง เออในที่สุดครับฮอยลุนก็ไฟเขียวย้ายทีมไปอยู่นาโปลีครับและจะย้ายไปร่วมทีมนาโปลีด้วยสัญญายืมตัวนาโปลีมีเงื่อนไขข้อตกลงที่จะซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าด้วยค่าตัว สามสิบแปด ล้านปอนด์หากพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับหลายคนคาดหวังในตัวฮอยลุนอย่างมากนะหลังจากย้ายมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างฮอยลุนนะครับต้องเจอกับช่วงเวลาที่มันย่ำแย่ในแมนเชสเตอร์โดยยิงได้เพียง สี่ ประตูในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมโอ้โหขาดทุนไป เก้าสิบสอง ล้านนะครับแมนยู ดิวฮอยลุนกับอันโตนี่นะครับซื้อมาแพงไง สุดท้ายครับก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากด้านของเดอะหมุนอันโตนี่นะครับเรียบร้อยครับอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ไปเปิดตัวกับทาง เรอัลเบติสนะครับทีมที่เขาต้องการอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับยินดีด้วยสุดท้ายทำสำเร็จนะครับถือว่าออกจากแมนยูได้สักทีนะครับตามสิ่งที่เขาใฝ่ฝันนะครับตามสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แอนโทนีเนี่ย เขาอยากจะไปโชว์ผลงานเขารักที่เบติสไปแล้วก็ต้องบอกเงี้ย รักไปแล้วอยากจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับลาก่อนนะฮะ ล่าสุดครับแมนยูบอกลาเดอะหมุนครับอย่างเป็นทางการแอนโทนีเนี่ยย้ายซบเรอัลเบติสแบบถาวรค่าตัวรวม ยี่สิบห้า ล้านยูโรประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์นะครับ ครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วแอนโทนีโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเบติสและก็ผลงานยอดเยี่ยมเนาะทำให้ทั้งสองฝ่ายอยากกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง การเซ็นสัญญาต้องรอนานเพราะทั้งสองสโมสรหาข้อตกลงกันไม่เจอนะครับอีกทั้งส่วนหนึ่งเนี่ยของปัญหาคือแอนโทนีต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อจะต้องไปอยู่กับเบติสทำให้เขาพยายามหาทางออกที่จะทำให้ได้รับเงินในส่วนดังกล่าวก่อนย้ายทีมนะครับให้มันเจ็บน้อยที่สุดนะครับจบที่เราเบาที่สุดนะแล้วพอถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเมื่อวานครับเบติสก็พบข้อตกลงกับแมนยูจนได้เพื่อที่แอนโทนีครับจะได้ย้ายทีมแบบถาวร เบติสครับจ่ายเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นค่าตัวแอนโทนีนะครับและใส่เงื่อนไขจ่ายส่วนแบ่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแมนยูจากกำไรที่พวกเขาจะได้ขายแอนโทนีในอนาคตแมนยูก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนี้แมนยูก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมให้กับแอนโทนีสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้อีกแล้วนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างแอนโทนีครับย้ายมาแมนยูนะตอนปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัว เก้าสิบห้า ล้านยูโรพ่วง add-on อีก ห้า ล้านยูโรตอนนั้นบ้าระห่ำจริง ครึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยไปอยู่กับเบติสแล้วก็ผลงานยิงก็ยอดเยี่ยมนะยิงได้ เก้า ลูกทำอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบหก เกมนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อำลาเดอะมุนนะครับไปอยู่ลาลิกาสเปนนะครับ จบข่าวหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับ <laughs> ยินดีด้วยนะกลับไปก็คงจะใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเนี่ยตามภาพเลยนะครับ แอนโทนีนะครับอ่าจะไปใส่เบอร์เจ็ดนะครับที่นู่นอะเรอัลเบติสนะครับไปโชว์ฟอร์มที่ลาลิกาสเปน ไปเจอกับพวกแรดฟอร์ดทางนู้นแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็เพื่อนเก่าที่แมนยูเนาะ อ่าบาซ่าก็มีแรดฟอร์ดแอนโทนีก็ไปอยู่กับเบติสนะครับอืมก็รอดูหลังจากนี้ครับ อ่ะไปดูฉะนั้นของอ่าเกฮีกันหน่อยนะนิดเดียวเลยจริงๆนะครับ มีการหลุดคลิปพาเลสเนี่ยทำสั่งลาเกฮีไว้รอแล้วนะครับโปรเจกต์ที่จะฉายวิดีโอนะเป็นวิดีโออำลามาร์คเกฮีแต่สุดท้าย ไม่ได้ฉายนะเพราะว่าเกฮีโดนเบรกไม่ให้ย้ายไปลิเวอร์พูล อืมดีลการคว้าตัวมาร์คเกฮีของลิเวอร์พูลนั้นแทบจะสิ้นสุดทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้โหก็คือจะจบแล้วตอนแรกอะถึงขั้นพาเลซเนี่ยต้นสังกัดของเกฮีได้เตรียมวิดีโออำลากัปตันทีมของพวกเขาแล้วแต่การย้ายทีมกลับล้มเหลวในนาทีสุดท้ายวิดีโอดังกล่าวครับซึ่งหลุดออกไปทางโซเชียลมีเดียตอกย้ำว่าการย้ายทีมด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้นับว่าคืบหน้าไปมากที่จะเสร็จสิ้นแล้วครับก่อนที่ผู้บริหารของพาเลซจะตัดสินใจยุติการดำเนินการ เกฮีผ่านการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเป็นสัญญา ห้า ปีและได้ส่งเอกสารข้อตกลงไปยังพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พาเลซครับได้สั่งระงับการย้ายทีมไว้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือทุ่มครึ่งของอังกฤษในวัน deadline นะเนื่องจากไม่สามารถหาผู้เล่นมาทดแทนได้ สตีฟแฮร์ริสครับประธานสโมสรพาเลซได้ตอบรับข้อเสนอในช่วงบ่ายโดยอนุญาตให้เกฮีเดินทางไปตรวจร่างกายแต่สโมสรกลับเปลี่ยนใจเมื่อทราบอย่างเป็นแน่ชัดว่าอาจจะไม่สามารถหากองหลังคนใหม่เข้ามาทดแทนเกฮีได้ วิดีโออำลาเผยเห็นว่าเกฮีเข้าใกล้คำว่าย้ายทีมมากแค่ไหนนะครับเริ่มด้วยการ ที่มาร์คเกฮีเนี่ยกล่าวขอบคุณแฟนบอลแล้วก็รำลึกถึงช่วงเวลาที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับ ก่อนที่จะตัดไปที่ไฮไลท์สำคัญในช่วงอาชีพการแข่งของเขากับพาเลซรวมถึงบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่แล้วเสียงเพลงอันเศร้าสร้อยดังขึ้นพร้อมถ้อยคำอำลาก่อนที่จะมีการย้ายทีมนะครับแล้วสุดท้ายการย้ายทีมถูกยกเลิกไปในที่สุดครับวิดีโอก็ ไม่ได้ฉายนะครับก็ถือว่า เบรกกระทันหันนะครับถือว่าโอ้โหจะจบอยู่แล้วนะฮะจะเสร็จลิเวอร์พูลอยู่แล้วแต่สุดท้ายหมดสิทธิ์คำสร้อยไม่ได้ย้ายครับ